นี่คือการต่อเรือช่วยเพื่อนอีกครั้ง และครั้งนี้เรามากันในธีมคริสต์มา
สวัสดีแกโอ้คริสต์มาสคริสต์มาส
ส ต้องบอกว่าตัวเกมเนี่ยเขามีด่านใหม่มาด้วยทุกคน ซึ่งด่านใหม่เดียวมันแบบเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆ วันนี้พวกเราเลยจะมาสร้างซานตาคลอสนะคะผม เพื่อมาเป็นยานพาหนะของเราในครั้งนี้ และที่สำคัญคือเราได้มีตัว tower นะ หรือว่าเป็นลูกสมุนคนใหม่ด้วยนี
ไหนตัวไหน
มีอะไรนะมีอะไร
่ ฉันได้ปลดล็อกเจ้านี่มาตันตัน เขาคืออะไรนินจาเต่าหรือ
นินจาเต่า
หน้าตามันแปลกๆนะตัวเขียวๆเนี่ยคล้ายๆกับกอบลินเลย แต่ว่าเขาถือดาบคาตานะด้วย เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันโหดร้ายมาก เฮ้ยเลยนั่นอะไรอะ
ฉันตัว Necromancer
อ๋อ
โอ้ยนักเวท
เรียกลูกสมุนมันเรียกสมุนไปโจมตีเรียกยังไงไม่รู้เหมือนกันต้องลอง
เฮ้ยของผมมีนี่
ไหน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 
แก๊งมาเฟีย
โอ้ my god สุดยอด
เลย
แก๊งมาเฟียนี่น่าจะแบบว่าใช้ปืนคู่ป่ะ
ผมมีหนี้ผมมีหนี้
อะไร
มีหมายถึงว่ามีหนี้อยู่ไม่มีตังค์ซื้ออะไรเลยเนี่ย
เอา
อ้าว
โว้
โอ้ยไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องเอาล่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวพวกเรานะคะผมมาทำการสร้างเรือกันเลยดีกว่า เรือในธีมวันนี้คือเป็นหัวซานตาคลอสแต่ไม่รู้ว่าจะเอายานพาหนะอะไรดีอะปัง
อื
อื้อ
ม
ฮะ
อะไรนะ
อื้อ
หมายความว่าเธอกำลังจะบอกว่าเราต้องสร้างส้วมมาเหรอ
อะไรเนี่ย
ใช่เพราะว่ามันมีเป็นที่นั่งอื้อ
โอ้โห
โอ้เออใช่เพราะว่าที่นั่งของเรามีที่นั่งห้องน้ำงั้นฉันคิดความคิดดีๆออกแล้วเราจะสร้างเป็นส้วมสกิบิดิซานต้า
โอ้โห Skibidi Santa อ๋อ
เฮ้ย มันไปรวมกันได้ยังไงนี่
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมาถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันเริ่มจากการสร้างบล็อกก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวฉันสร้างฐานให้ฐานเนี่ยเราจะใช้เป็นฐานโลหะนะเพื่อที่จะทำให้เป็นส้วมแบบเนียน
โอเค
อ๋อ
ๆฉันสร้างขอบไว้ให้พวกนายละกันแล้วพวกนายก็ต่อเติมด้านในโอเค
โอ
โอเค
โอ้เค
แผนกยัดไส
โอเค
้
ต้องบอกว่าส้วมของเราเนี่ยวิวัฒนาการมาจากการที่เด็กๆนะคะชอบเข้าห้องน้ำในวันคริสต์มาสไงเราก็เลยทำส้วมที่เป็นซานตาคลอสคริสต์มาส
แล้วเดี๋ยวนะ
อ๋อ
ไม่
เขาไม่เข้าห้องน้ำกันทุกวันเหรอ
กลัว
คือนั่งเอ้ยอยู่ซานตาคลอสโผล่มาโฮ้โหนี่ที่ฉีดตูดเอาไป
เอาเหรอ
อย่าลืมเปลี่ยนเป็นสีขาวด้วยนะเพราะว่าส้วมมันเป็นสีขาวเดี๋ยวหนูจะวางส้วมไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ
และส้วมของฉันอย่างเบี้ยวเลยดูดิ
ให้ดูนี่คือส้วมตัวอย่าง
เบี้ยวเบี้ยวมาก
ฉันขอโทษ
เบี้ยวจริงเพื่อน
ไม่เป็นไรหรอกอันนี้คือส้วมแบบมีศิลปะไง
อ๋อ
อ๋อ
อย่าลืมนะตอนนี้คือส้วมตัวอย่าง
เราจะต่อฉากออกไปประมาณ2ชั้นนะจ๊ะ ฉันไม่รู้ว่าครั้งนี้เนี่ยมันมีลาวาด้วยหรือเปล่านะฉันก็เลยคิดว่าอาจจะต้องทำสัก3ชั้นแล้วกันเพื่อให้ลาวามันไม่ละลายชั้นของเราอ่ะ
โอเค
โอเค
ได้เลย
มาช่วยกันต่อช่วยกันต่อ อันนี้เป็นแค่โลหะธรรมดานะนายต้องมีแบบว่าบล็อกเพชรดินี่ดูปางทำบล็อกเพชรเนี่ย
ใช่อันนี้เป็นกล่องของขวัญที่แบบซานต้าส้วมจะมาให้เด็กๆในวันที่นั่งขี้อยู่
ไดมอนด์
ผมมีแต่บล็อกอันเนี้ยผม
โอ้
โอ้
ไม่มีตังค์อ่ะ
ไม่เป็น Skibidi แล้วยังมีมืออีกเหรอออกไปพี่โบนายกำลังบังทางบล็อกของฉัน
มาผมซื้อแล้วบล็อกเพชร
วางฐาน3ชั้นเรียบร้อยนะจ๊ะต่อไปเราจะให้เพื่อนๆเนี่ย ต่อเติมให้มันเต็มรูปแบบแล้วเดี๋ยวฉันจะทำหัวของ Skibidi ซานต้าว้าว
ได้
ได้
โอ้โ
เลยจัดไป
สิได้เลย
ห
เย้
นี่ฝาชักโครกนะขึ้นแล้วนะ
เฮ้ย
ผมอยากรู้อ่ะอันนี้ตกลงเราจะธีมคริสต์มาสหรือ Skibidi
ก็ Skibidi ซานต้าไง
นายแค่อยากทำ Skibidi ไม่ต้องเอาคริสต์มาสมาอ้าง
<laughs> ฉันไม่สนนะ
ผมแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้
ไม่ต้องมาแฉฉันอุ้ยปางทำกล่องของขวัญปางเหมือนกล่องปฐมพยาบาลมากอะ
เอออันนี้ medic ป่ะ medic
น่ารักจะตาย
Med kit med kit
medic
มันคือ med kit ใช่
<laughs> ฉันคิดว่าใช่นะ ในระหว่างที่พี่โมกำลังถมพื้นฉันก็จะสร้างคอของคุณลุงซานต้าขึ้นมาแบบนี้ ประมาณ4ชั้นด้วยกันนะปึ๊บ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 มีคอแล้วก็ต้องมีหน้าใช่ หน้าเราจะใช้เป็นโลหะแบบนี้นะจ๊ะวางเป็นฐานไว้เพราะว่าส่วนหน้าเนี่ยจะต้องเป็นส่วนที่สวยงามที่สุดและเดี๋ยวฉันจะวางฐานแบบว่าเป็นสีๆด้วยไงจะได้ดูเป็นหน้าแบบสีเนื้อ วางหน้าซานต้ามาแล้วก็ต้องวางหนวดด้วยจุดด้านล่างตัวนี้จะเป็นจุดของหนวดซานต้าคลอสนะจ๊ะแล้วก็มีจมูก แล้วก็มีลูกตาตรงนี้ ข้างหลังของเราจะเป็นส่วนหน้าทั้งหมดจุ๊บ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  หูยเพื่อนๆแล้วเราจะวางที่นอนของเราตรงไหนอะที่นอนที่นั่งอะ
เรานั่งดิ
ข้างๆไหมเรานั่งข้างๆใต้ซานต้าเนาะ
เรานั่งใต้เหนียงชันตัน
<laughs> ได้โอเคเยี่ยมเป็นความคิดที่ดีเลิศ
โอ้โหเขาบอกเลยว่า
ว่า
ซันตาคลอสของพวกนายเนี่ยเหมือนมาก
เหมือนซานตาคลอส
เหมือนตัวอะไรสักอย่างอ่ะ
สควิดเวิร์ด
<laughs> เหมือนตัวอะไรฉันก็คิดว่ากันเหมือนกันมันเหมือนตัวอะไรเนี่ย
เหมือนสควิดเวิร์ดอะ
มันคล้ายๆโบโซ่เหมือนกันนะถ้าแต่งจมูกแดง
หรือโอลาฟหรือ
ใจเย็นๆใจเย็นๆพวกนายยังไม่เห็นไง
เออ
อิด
อย่ามาดูถูกซานตาคลอสซานตาคลอสฉันเนี่ยดวงตาจะต้องเป็นเอกลักษณ์
โอ้
ฉันจะติดดวงตาเขาไว้บริเวณนี้ เป็นดวงตาตก
สนใจตาโปรโอ้อะไรวะน่ะ
หนูได้ทำการทำสีให้แล้วนะ
เดี๋ยวก่อนขอค่อยๆปรับแต่งนิดหน่อยพี่ไม้โธ่
นี่ก็คืออุซป
ไอหลอดไฟนี่อะไรอ่ะ
ดวงตาซานต้าไง
พินอคคิโอแล้ว
พี่ต่อยัง
อะไรอ่ะ
โอ้ยใครต่อจมูก
<laughs> พินอคคิโอ
อย่าทำกับซานต้าแบบนั้น
อุซบ
งั้นหนูต่อแขนให้เจ๊แป้งดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ผมลบให้
เฮ้ยแต่มันก็เท่ดีนะพอมีจมูกอุโซะออกมาเอ้ยฉันว่าเท่เอาขอเอาแบบนั้นดีกว่า
อุซบนะ
ซานต้าอุซบนะ
นี่ดวงตาซานต้ามาแล้วครับ
อุซบ แค่นี้พอเดี๋ยวมันร่วง
เฮ้ยเพื่อนฉันขอโทษทีนะที่หมวกซานตาคลอสของฉันมันอาจจะหย่อมแหยมนิดหน่อย
นั่นหมวกหรืออะไร
มันเล็กไปไหมเพื่อนมันเล็กไปไหม
มันคือหมวกซานตาคลอส
อันนั้นหมวกหรือเขา
เอาหาอะไรแหลมๆวางต่อขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งได้ไหม
บังไง
นี่ไงฉันใส่สีแดงแล้วดูนี่มันมีความ มันเหมือนอะไรรู้ป่ะซานตาคลอสหัวจุก
นายติดอะไรกลมๆบนนั้นแล้วนายทาสีขาวได้ไหม
ได้มาเดี๋ยวฉันจัดให้
เออลองดูดิเผื่อมันเหมือนเผื่อมันเหมือนอยู่
เบิร์ด
อ่ะ เราเอาอันนี้นะกลมๆนะ
เออกลมๆอ่ะติดข้าง
อ่า
ได้เลย
บนเลย
แป๊บนึงโอ้โห
เออแล้วทาสีขาว
ปึ๊บ
ออกแนวจีนนะ
กลมๆมา ทาสีขาว
เอากลมแบบเอากลมแบบกลมเลยได้ไหมอ่ะ
พี่กลมแค่นี้
มันมีกลมอย่างอื่นไม่ใช่เหรอ
หนูมี
เป็นไงพี่โมมันรู้สึกเหมือนซานตาคลอสขึ้นไหมอ่ะ
เจ๊แป้งหนูมีนี่ไงกลมเนี่ย
เออมัน
ปังช่วยหน่อย
เอ
เผื่อมันจะแบบ
เออ
อ
สามารถทำให้ซานตาคลอสของเจ้มันเปลี่ยนแปลงไปได้
นายเล็กไป
<laughs> ฝืนอะ
ขยายให้มันเต็มหัวไม่ได้หรอขยายให้มันเต็มหัว
เหมือนเหมือนเหมือน เหมือน
โคตรฝืน
เหมือนฮกลกซิ่วอ่ะ
<laughs>
ไม่หรอกที่พวกนายอาจจะดูว่ามันไม่เหมือนซานต้าเนี่ย ฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าของซานต้าจะยังไม่มีสีถูกปะล่ะมันก็เลยยังดูแปลกๆอยู่ เกี่ยวกับหน้านี่แหละเดี๋ยวฉันทำสีหัวก่อน
อืม
โอเคเดี๋ยวมันเข้าเองเดี๋ยวมันเหมือนเองไม่ต้องห่วง
สีผมไหม
โอเค
เดี๋ยวมันเหมือนเอง
อืม
อย่าเพิ่งเครียด
อ๋อบอกใคร
ไม่เครียดนะ
บอกใคร
<laughs> บอกใคร
บอกตัวเอง เฮ้ยฉันรู้แล้ว
ว่า
ที่เราดูไม่ค่อยเหมือนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่มีหนวดซานตาคลอส
อ๋อต้องมีหนวดด้วย
อ๋อ
อ๋อมีหนวดแล้วใช่เลยใช่ไหม
อ๋อ หนวดขาว
โหฉันว่าแล้วเชียวว่ามันขาดอะไรขาดหนวดไง
เพื่อมีหนวดที่ใช่เลยซานต้า
นี่ผมมีนีออนบล็อกอะได้ไหมนี่
ดูสร้างสรรค์
เฮ้ยได้พี่โมทำเป็นสองชั้นทำเป็นสองชั้น
ได้ไหม
โอ้โหหนวดเรืองแสงซานต้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวต่อเคราแป๊บ
เออ
อ่ะ
นี่แหละ
เป็นเคราซันตาคลอสยัง
Jingle bell jingle bell jingle bell โบ jingle bell โบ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 
อันนี้คือนั่นคือแขนเสื้อใช่ไหมอ๋อพี่นึกว่านิ้วโอเคโอเค
อาซาให้ซิงกระบง
ใช่มัน
โป
เหมือนนิ้วมากปาก
คือแขนเสื้อ ไม่ใช
พี่นึกว่านิ้ว
่
เฮ้ยแล้วตัวนี้คือซานตาคลอสของเราเนี่ยมีแขนสองข้างข้างหนึ่งถือของขวัญอีกข้างหนึ่งถือ
ของขวัญ
ถืออะไรอ่ะ
กล่องพยาบาล
ของขวัญโว้ย
<laughs> นี่ครับพอทำออกมาแล้วก็ดูดีซะทีเดียวนะทุกคน
อือฮึ
จริงหรือเปล่า
เอา
จริง
เอาจริงนะ
ไม่โกหกกันใช่ไหม
อะไรพี่โม
มันดูอสุรกาย
<laughs> พี่โมอย่าฉันรู้แล้ว ที่มันดูไม่ค่อยเหมือนซานต้าจะเป็นเพราะว่าหมวกเราเล็กไปไง
จริงใช่ไหมแต่ต้องเพิ่มหมวก
โอ้ใช่
นี่พอฉันแต่งเติมหมวกให้มันดูใหญ่ขึ้นเป็นไง
จริง
เฮ้ยดีขึ้นเยอะ
ไหนอะ
อ่ะลองดูลองดู
เติมแล้วเหรอ
อ่า
เฮ้ยอ๋อไอ้นี่ด้วยป่ะ
โป๊ะโป๊ะอ่ะเป็นไง
แป้งขอบหมวกมันต้องมีสีขาวๆอ่ะ
เฮ้ยเรื่องมาก
เฮ้ย
อ้าว
มันต้องมีกลมๆหนูใช่ไหมล่ะ
อันนี้มันหมวกจีนนะหมวก
เอาจริงป่ะ
ใช่ไหม
ฮะ
ทุเรศอ่ะ
ซานตาคลอสซานตาคลอสมีดูขนตาซานตาคลอสเนี่ยผมเพิ่มให้
ก็ดูดีอยู่ทีเดียวเฮ้ยฉันรู้ละถ้าเรามองจากใกล้ๆเนี่ยเราจะมองมันไม่เหมือนซานตาคลอสฉันจะลองมองมันจากไกลๆ
ผม
เฮ้ย
ขอมองจากทีมอื่นได้ไหมแบบมองไกลๆไกลๆอยู่
ไหนไหน
เอาจริงนะฉันว่ามองจากไกลๆมันคล้ายนะ
ทีมฝั่งนู้นเลยนะ
เฮ้ย
ดูจากสภาพแล้วดูดีดูดีผิดจากที่แบบว่าฉันเคยคาดการไว้อันนี้คือดีกว่าเดิมเยอะเหมือนแบบว่า
โอ้โห
Skibidi Toilet Tower Defense น่ะที่เราเล่นกันเลยอันนี้เลย
อ๋อมีซานต้าด้วยนะ
ใช่
ใช่ฮะเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาจัดวางทีมของพวกเราแล้วก็อุปกรณ์เสริมในการจัดแต่งเรือของเราดีกว่า เริ่มจากการวาง tower ก่อนเลยฉันคิดว่าตัวยักษ์เนี่ยน่าจะอยู่ด้านหน้าเนาะฉันจะเอาตัวยักษ์ด้านหน้าไว้บริเวณกล่องของขวัญนะ2ตัว แบบนี้เลยอุ้ยสุดจริง
ไปเลยเนโคร
ผมออกไปดูไกลๆดูนะมันก็
พอได้อยู่ปะพอได้อยู่ปะ เราวางยักษ์ไว้ทั้งหมด2ตัวด้วยกันมีคันบังคับนะคะผมแล้วก็มีที่นั่งของคนขับกับที่นั่งของลูกเรือจะเป็นส้วมนะส่วนปางเธอทำกระจกไว้ตรงนี้เพื่ออะไรอ่ะ
เป็นหิมะ
อ๋อ
เหมือนสกีบิดิถลายออกมาจากหิมะ
แสดงว่ามีการถ่วงน้ำหนักด้านหน้าด้วยใช่ไหมเพื่อไม่ให้เรือของเราคว่ำ
ใช่ด้วยหนึ่ง
แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะฉันจะใช้เป็นตัวยิงระเบิดนะเพื่อที่จะเป็นฐานป้องกันเป็นยิงระเบิดแล้วก็ยิงจรวดนะเวลาเราเจอพวกแบบว่า monster จากที่สูงๆเนี่ยจะได้ยิงจากตรงนี้ได้แล้วก็มีปืนไรเฟิลด้วยนะคะผมอีกคนหนึ่ง จัดการด้านหลังแบบนี้
ผมมีแลมโบ้
คือเราจะให้ตรงโซนของภูเขาน้ำแข็งของเราเนี่ยชนไปก่อนด้วย
ใช่ และฉันมีทีม นินจาอะจ้อจ้อจ้อ
โอ
ฉันจะวาง้ไว้แถวๆด้านมือของซานตาคลอสตรงนี้ด้วยนะ
อืม
เฮ้ยอย่าลืมปืน machine gun ปืนกล ปืนกลเอาไว้ด้านข้างด้วย คือเราค่อนข้างมีตัว tower เยอะนะคะสามารถใส่ตรงไหนไว้ก็ได้นะแล้วก็ อุปกรณ์ที่เราจะเอามาใช้สำหรับวันนี้เนี่ยแป้งคิดว่าเราควรใช้เป็นทุ่นถ่วงน้ำหนักนิดนึง <laughs> นิดนึง
มันจะแล้วมันจะไปได้เหรอ
ถ้ามีทุ่นถ่วงน้ำหนักเนี่ยความดีคือถ้าเกิดว่าเวลามันเบาเกินไปหรือว่าลอยเนี่ยเวลาเราลอยลูกโป่งอ่ะมันจะสูงเกินไปมันอาจจะทำให้ปลิวไปได้โดยที่ไม่มีน้ำหนักถ่วงเลยนะเวลาลงมามันก็จะคว่ำได้ถ้ามีทุ่นนี้ก็จะดีมากครับ
หนูต้องบอกก่อนว่าหนูได้
balance เหรอ
control motor มาแต่หนูใช้ไม่เป็นนะแต่หนูจะติดเอาไว้
อ่ะลองดูก่อน พี่กิจจะติดจรวดด้วยไหมเราซื้อจรวดกันมาเนาะ2 คนน่ะพวกเราอะ
ครับอื้อหือ1,000 โลนะ
แป๊บนะขอวางทหารแป๊บ
ฉันวางอุปกรณ์เสริมให้กับทุกคนด้วยอันนี้เป็น ปืนที่แบบว่าทรงประสิทธิภาพมากนะคะ บริเวณหน้าส้วม แบบนี้
ส่วนหนูติดเป็นลูกโป่งเอาไว้บนหัวของซานต้าให้
กล่องอาวุธพวกเรามีทั้งหมด5 คนเท่ากับว่าพวกเราจะต้องใช้อาวุธทั้งหมด5 อันด้วยกันอ๋อพี่กิตติดจรวดด้วยตอนนี้เรือของเราแทบจะไม่ใช่เรือแล้วเป็นเรืออะไรเนี่ย
<chuckles>
นี่คืออะไรนี่ผู้อพยพอ่ะทำไมมันเยอะขนาดนั้น
ซานตาคลอสที่แบก ผู้คนที่มีความคาดหวัง
เอาดิ
โฮปโบ๊ท
ฉันวางปืนกลไว้ด้านหน้าด้วยดีกว่าไหนๆมันก็มีธารน้ำแข็งตรงนี้แล้วอะเนาะ
ไม่เอาตัวนี้ออกไปหนูมีตัวเวลสูงกว่า
ตัวนี้เหรอ โอเคโอเคโอเคงั้นฉันเอาออก แกเวล6มาแล้วเดี๋ยวฉันเอาตัวของฉันเวลกากๆเอาไว้ข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง
ผมบอกเลยผมรู้แล้วตอนนี้มันเหมือนอะไรที่เราทำทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ผมบอกเลยเดี๋ยว editor จะต้องใส่รูปนี้เข้ามา
รูปอะไร
รถไฟอินเดียที่มีคนเกาะอยู่
อ๋อ คนเกาะรถไฟเยอะๆนะ
เฮ้ยเหมือนจริงอ่ะ
เออจริงเหมือนมากขึ้นฉันไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนเลยอะชีวิตของพวกเราอะ
<laughs>
เฮ้ยแล้วพวกเรานั่งตรงไหนเหรอพี่กิต
นั่งเอ้านั่ง
อ๋อนี่ไงฉันเจอแล้วฉันเจอที่นั่งที่เหมาะสมกับฉันละ
โถส้วม
แล้วดูหน้าฉันดิตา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 
ทำไมหัวแป้งมันอยู่สว่างวะ
แสงออกปากคือแสง สีผิวของฉันมันใกล้เคียงกับสีนีออนมาก
เอ้ย
เหมือนกับของนาย
ฉันก็กลายเป็นทีวีสว่างไปแล้ว
ฉันต้องใส่ปืนใหญ่2 อันแล้วก็ตัวฮาปูนเอาไว้สำหรับแบบเวลาเราติดที่ไหนสักที่หนึ่งเราก็สามารถยิงเพื่อยึดได้ไงทุกคน
อ่
เยี่ยม
ติดไว้ตรงแขนซานตาคลอสแบบนี้แล้วก็ฉันจะติด
าอย่างนี้นี่เองนะ
อืม
รูปภาพนะ
<chuckles> ขวัญกำลังใจ
รูป <laughs> ใช่ รูปภาพหนู <laughs> ได้เห็นรูปภาพหนูไหม
ขวัญกำลังใจสุด
ที่สำคัญคือเราจะมีปืนใหญ่ด้วยนะคะผมบริเวณด้านข้าง เอาไว้สำหรับ
โอ้โห
ยิง ปึ๊บเรียบร้อย เราแล้วก็เรียบร้อยแล้วสำหรับเรือของเราเป็นเรือซานต้าสกิบิดิยุคใหม่ที่มีคนอพยพเพียบโอ้
โอ้โหอะไรเนี่ย
มาในสไตล์รถไฟอินเดีย
ใช่ครับผมและเชื่อว่าพวกเราจะสามารถออกจากที่นี่ได้อย่างแน่นอนเราจะไปถึงด่านบอสให้ได้และจะเผชิญหน้ากับด่านอะไรบ้างไปดูกันเล
โอ้โห
ย ฮึบประจำที่
ปูน
ไปกันเลย
เอาละฮะ
ๆจะรอดไหมนี่
นี่ครับผมเรือของพวกเราพร้อมออกปฏิบัติการเฮ้ยมันมีด่านไหม
เฮ้ยด่านอะไรอ่ะ
อะไร ด่านนินจาเราก็ยังไม่เคยเห็นนะเพื่อนดูดิ
โอ
เฮ้ย้
ย
เฮ้ยมาถึงตอนแรกเราเจอกับชายหาดที่แสนจะสงบสุขนะคะผมโอ้สงบสุขมากเลยมีปลาฉลามตัวเบ้อเริ่มเลย
มีฉลาม
มาพวกยักษ์จัดการ เราจะไปกันอย่างต่อเนื่องนะคะคนบนชายหาดก็คือไม่รู้ร้อนรู้หนาวนะนี่ปลาฉลามตัวใหญ่เท่าเมกะโลดอนเลยฉันจะบอกให้
มันดูใหญ่มากอ่ะเหมือนในเกมทวิตเลยอ่ะ
ใช่ แต่ว่าพวกเราไม่สนใจเพราะพวกเราไม่ได้ลงไปตรงนั้นมีคนอาบแดดด้วยอ่ะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคือแบบว่ามีคนกำลังรอแฟนอยู่แต่แฟนเขาไม่มาเพราะว่าไปอาบแดดอีกฝั่งหนึ่ง เขารำคาญนายนั่นแหละคนที่ไม่ใช่ก็ไม่มีใครรักหรอกนะอุ้ยปลาฉลามมายิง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 โอ้
โอ้ย
เรียบร้อยครับ
อุ้ยระเบิดค่อนข้างวิถีไกล
ชิว
เอาจริงนะเราผ่านมาได้แบบง่ายมากแต่ปลาฉลามก็เกิดมาเรื่อยๆอ้าวไปที่ด่าน2กันเลยอุ้ยด่าน2จระเข้
ง่ายเกิ น
อุ้ยจระเข้พันดุ เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ทุกคนเมื่อกี้เห็นปะ
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ไอ้ไมโครเนเซอร์นี่เหมือนเขาเรียกกระดูกออกมา
โอ้เรียกกระดูกมาตีเหรอ
เฮ้ย
อ๋อ
ใช่เป็นกองทัพกระดูกเมื่อกี้ฉันเห็น
เอ้ยผมจะลองใช้
เรียกลูกน้องว่าสั้น
ผมอยากลองใช้จรวดดูอ่ะ
ไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวดูขอดูใหม่
เอาเลยเหรอพี่กิตเอ้ยไหนลองดูก็ได้อะ โอ้
ว้า
ได้
เฮ้ยจรวดบินได้แบบนี้เลยโอ้สุดยอดครับสุดยอดครับสวยงามครับสวยงามครับเฮ้ยผ่านด่าน
ไม่ได้อยู่ แล้วเรา
อ๋อ
จระเข้อย่างง่ายอะ
จะบินตั้งแต่ด่านนี้เลยเหรอ
เฮ้
โอ้โห
ยโอ้ยพวกมันบินขึ้นสูงพวกเราจัดการมันเลยอ้าว
อันนี้อีก
อุ้ย
ว้าวโอ้โห รถไฟหายเกลี้ยง
ลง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 
สถานีคือไม่เหลือแล้วนะ โอ้โห
โอ้โหพวกเราอย่างโหดอ่ะ
มันโหดเกินเพราะว่าพวกเราเลเวลค่อนข้างเยอะไง ดึบมาแล้ว
โอ้ยติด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 
ในด่านโจรสลัดนี้นะคะอย่างแรกที่เราจะเจอก็จะเจอกับพวก โจรสลัด
ถังระเบิด
ที่ถือว่าเป็นคนเถื่อนนะไอ้พวกคนเถื่อนน่ะมันมาพร้อมกับเรือนะคะเรายิงมันให้ล่มยิงมันให้ล่มยิงมันให้เรือจม
อุ้ยเราเสียยักษ์ไปตัวหนึ่งแล้ว
เราจะไปสู้แล้วได้ไงอ่ะเรา
เฮ้ย
เนี่ย
คือ
ระวังระเบิดด้วยโอ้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 ย
นี่ไม่ใช่เหรอกลุ่มโจรสลัดผมบาง
ไม่กลุ่มโจรสลัดผมบางหน้าตาดีกว่านี้เยอะ
หรอ
เฮ้ยโอ้ยเรางมยิงแบบง่ายอ่ะเยี่ยม
อุ้ย
โอ้โห
จะแพ้ญี่ปุ่น
เฮ้ยด่านนี้อะไรอ๋อมันปลา
เฮ้ยอะไรอ่ะนินจานินจา
โอ้ย
มัน
นินจา
หนีเร็ว
ปาอาวุธนินจามาโอ้โหเรือเรากำลังจะพังแล้ว
นินจานินจา
โอ้
โอ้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 
ล็อกหลบล็อกหลบ
คาถานินจานาโรโตะอาเบจัมโบอาเบจัมบาโอ้โหมันยืนบนไม้ไผ่ด้วยนี่น่าจะเป็นโรงเรียนฝึกสอนนินจานะ
โอ้โห
มีนินจามากมายอยู่ที่นี่แล้วพวกเขากำลังจะทำลายเรือไม่ให้เราไปต่อ
เราโหดมาก
ไม่ได้หรอกพวกเราจะไป
เราต้องสู้ โอ้โหเต็มเรือเลย
ต่อเนี่ยมันปาดาวกระจายมาดูดิ
เรือส้วมเรา
นี่
ต่อไปอะไรอ่ะ
เรือส้วมหรือว่าเป็นที่ระบายอารมณ์ของนินจา ดูมันปามาไม่ยั้งเลยเฮ้ย
อุ้ยร้อนร้อน
มีข้างล่างนี่อะไรครับ
ระวังระวังเข้าเขตลาวาเข้าเขตลาวาเอ้ยระเบิด
โอ้ลาวาลาวาลาวา
โอ้แขนซานต้าแขนซานต้ากำลังจะหลุดร่วงแล้วครับผมพวกเรา
โอ้ยมีมังกรเพื่อน
ข้างหน้านั่นคืออะไรอู้
มังกรมังกร
มังกร มังกรมังกรมังกรทอง
โอ้ยมันพ่นไฟใส่
ว้าว
มังกรเต็มไปหมดเลยมาพร้อมกับระเบิดและลาวา พวกมันพ่นไฟด้วยนะเพื่อน
เรือเราจะไม่ไหม้ใช่ไหม
ขึ้นไปสู้กับมันขึ้นไปสู้กับมัน
ใจเย็นๆใจเย็นๆเรายังไปต่อได้เรายังไปต่อ
เอาไปสู้มันเลย
สู้กับมัน
พี่กินเอาขึ้นไปสู้เลยเหรอ
เฮ้ยไอ้สู้มังกร เออบินมาบินกลับไม่โกงเอาดิ
เออเฮ้ยข้างหลังหลุดไปแล้วข้างหลังหลุดไปแล้ว
เฮ้ยเราผ่านนรกอเวจีได้ง่ายมากเลยอ่ะ
จรวด
เฮ้ย
จรวดนี่มันมีจำกัดป่ะ
ไม่จัด
มีครับมีครับ
ฉันว่ามันน่าจะสามารถบูทได้แค่ประมาณไม่กี่วินะเฮ้ยเรามาถึงด่านน้ำแข็งครับด่านนี้เป็นพวกเอลฟ์ที่กำลังปกป้อง
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหซานต้ามาแล้วแกมันซานต้าปลอมแกไม่ใช่ซานต้าจริงพูดแบบนี้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนฉันยิงอุ้งอ้า
บาย
โอ้โหไม่โอ้ยนี่มันโดน
อุ้ยนั่นไงหนูเห็นกระดูกแล้ว
อุ้งอ้า เรียบร้อยเฮ้ย
เอาไปอะไรอ่ะลูกตาเพื่อนบนลูกตาคืออะไรอ่ะ
ฉันว่าลูกตาน่าจะเกี่ยวกับอะไรที่แบบว่าเหมือนเป็นการบอกเอ้ย
บอสเหรอหรืออะไร
เฮ้ยด่านโด
ดอแบบดอ
อุ้ย
รอ
โอ้ my god ซิกเกอร์
ไม่ มันเอามือขึ้นมาจับเรา
โอ้โห
เฮ้ยซิกเกอร์มันเอามือค้ำขอจับขอผมจับขอผม touch อย่ามาทะลึ่งเบเบ้
มันดึงเลยอ่ะ
อุ้ย แล้วคืออุปสรรคของเรา คือเป็นแบบเหมือนเฟอร์นิเจอร์ในด่านดออะ
จริงๆมีโต๊ะมีเตียงมีตู้
เฮ้ยมันโอ้โห
แล้วมาเป็นลู
มันจกเรามันจก
ยืดมาเป็นลูฟี่เลยเด้
เขาจะมาจับ
ช่วยด้วยมันจกเรา
อุ้ย
โอ้โห
ด่านนี้โหด
อุ้ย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 
โหดโหด
โอ้โห
เรา
แล้วมันไม่ได้มีแค่มือเดียวนะทุกคนมันมีหลายมือ
บินได้ไหมเราบินหนีเลยได้ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มากบินบิน
เออเออเออ
พี่กิตบินบูทไปเลยบินบูทไปเลยเอ้
เหมือนเขาวืดเรา
ไม่
ย
เฮ้ย
โดนไม่โดนไม่โดน
เลยนะเนี่ย
เออ
เวิร์ดเวิร์ดเวิร์ดยิงไม่โดน
จริงว่ะพอแบบเราบินมานี่มือมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
วืดเลยอะ
ผู้บังคับบัญชาตอนนี้เราได้เจอบอสคนไกลแล้วเตรียมตัวระวังตัวให้ดี
โอเค
เออเจอกันหน่อย
บอสเหรอ
ๆมาเลยเฮ้ยมัน
มาดิวะ
โอ้ยิงเลเซอร์โอ้
ยิง
พวกแกไม่มีทางหรอกนะวิทยาการของข้ามันล้ำกว่าแกเยอะ
ล้ำกว่าเหรอครับ
ต้องเจอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอ้ยทุกคนระวัง
เริ่มเลย
เฮ้ย
โอ้ย
หนีก่อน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 
ครึ่งลำแล้วครึ่งล
อย่าเข้าไปใกล้เยือน
เราเอาปืนไว้ไหนนะ
ฉันเอาปืนแล้วด้านหลังด้านหลัง
เอาหลุดแล้วข้างหลังหลุดแล้ว
หลังหลังไอ
อ้า
ฉันแทบจะมองไม่เห็นเลยฉันยิงก่อนเลยแล้วกัน S S S
เอา
ำ
สกิปดีหลุดแล้วสกิปดีหลุดแล้ว
แตก
เอ้ยเอ้าอุ้ยไอ้อุ้ยอ้าวอุ้ยเอ้าเอ้า
เฮ้ยยิงได้อยู่ยิงได้อยู่
ลาก่อนเยือก
เรายังยิงอยู่เรายังโจมตีอยู่
สกิปดี
นี่ฉันยิงอยู่ฉันยิงอยู่
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
ฉันยิงด้วยตัวของฉันเอง
สกิปดียิงอยู่
go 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 go
โอ้
ยังสู้
หน้าผมไถพื้นอยู่ตอนนี้ผมทำตัวเป็นประโยชน์
หนูก็ถ่ายอยู่กับพี่โม่นี่อีกแล้ว
พวกนายต้องช่วยกันยิงอ่ะอีกนิดเดียว
ยิงไป
เย้
เอามาตายเหรอเฮ้ยตายเย้สุดยอด
เฮ้ยชนะ
แม่สุดยอด
ฮ่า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 
แม้จะเป็นเศษแต่ก็ชนะ
นี่หูเรือเราไม่เป็นชิ้นดีเลยอ่ะ
เฮ้ยเรารอดได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยโอ้โหฉันตกใจหมดฉันคิดว่าฉันโดนยิง โหยจะไม่รอดได้ยังไงล่ะปืนไรเฟิลของฉันน่ะฉันเอามายิงด้วยตัวของฉันเองไม่ต้องหวังพึ่งพวกแบบว่า tower พวกนั้นเลย เฮ้ยจุ๊บแจง
ไอ้นอนเดี๋ยวชุบแจง
โดนจับก็ไม่รู้
มันจบแล้วพวกแก ฮ่าฮ่า
โอ้ฝากไว้ก่อนนะพวกเราจะกลับมาใหม่แน่นอน
จริง
จุ๊บแจ
วู้พี่จุ๊บแจง
ง
จุ๊บแจง
มันได้โคลนร่างจุ๊บแจงมาแล้วตัวนี้เป็นตัวปลอมเพราะว่าไม่มีฟันเหล็กเด็กแนว
ทำไมเห็นจุ๊บแจง
เออ
ขอบคุณมากเลยนะทุกคน
<laughs>
โอ้ นี่เมื่อกี้เนี่ยแจงได้ของบางอย่างมาด้วยล่ะอะไรหรอเป็นของที่ล้ำมากๆเอาไปใช้แต่งเรือของพวกนายนะ
อะไรอ่ะ
ว้าว
ว้าว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยถือว่าเรือเราประสบผลอยู่นะ
เฮ้ยประสบผลสำเร็จครับ มาเดี๋ยวเราเคลียร์เรือกันดีกว่าอีกลำนึงเนี่ยฉันคิดว่าเราควรจะทำเป็นเครื่องบินไหม
เออขึ้นบินก็ได้นะ
ไหนๆเนี่ยพวกแบบว่า rocket ของเราเนี่ยมันบินได้ใช่ไหมเราใส่ให้มันทั่วๆเลยแล้วทำเป็นเรือเหาะกันเลยดีกว่า
ไม่ดี
โอ้โห น่าสนใจ
มาถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราขอสร้างแบบเร็วๆแล้วเดี๋ยวเจอกันที่เรือเหาะ
จัดไป
ว้าวโอเคก็ถือว่าเรือซานตาคลอสของเราเนี่ยนะไปได้เร็วไปได้ไกลแถมยังสู้บอสได้แบบโหอย่างโหดอ่ะ
อ่าอย่างสุด
เอาเป็นว่าครั้งหน้านะถ้าน้องๆอยากให้พวกเราเนี่ยสร้างเรืออะไรและอยากให้พวกเราไปตะลุยแบบนี้อีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยครั้งหน้าเดี๋ยวจัดให้ เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย นั่นคืออะไรอะปาง
ฟางเหมือน
ใบไม้อ่ะ
เฮ้ย
มะละกอ
ต้นมะพร้าวเหรอเรือต้นมะพร้าว
เออเราไปแบบนี้เลยเนี่ยหนูว่าเราชนะแน
เฮ้ย่ นี่ฉันรู้ละปาง
อย่าบอกนะ
ไปพวกเรานั่งเรือต้นมะพร้าวน้องปางดีกว่าดูสิว่าพวกเราจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่าแล้วหน้าเราต้องไปอยู่
อันนี้คือเรือจริงเหรอ
นี่ไงนี่เรือนี่
แล้วมันจะติดเก้าอี้ได้ครบเหรอ
ได้ดีทำไมยังไม่ได้
ได
แค่เริ่ม้ ก็ล่มแล้วมั้ง
ไม่ล้มเดี๋ยวเราต่อเข้ากับพี่กิตก็ได้เนี่ย
พี่ขิดมา
ต่อมาเลยต่อมา
ต่อละ
ป้าออกมาก่อนป้าออกมาก่อนเดี๋ยวเจ๊ต่อดีให้ไปพวกเรา
ลุย
ไป
เฮ้ยไปได้จริงด้วย
เฮ้ย
bye bye นะทุกคน
ผมไม่ขึ้นไม่ขึ้นไปไม่ขึ้น
เรือบ้าอะไรเนี่ย แล้วประเด็นคือไม่มี tower สักตัว
เห็นทางครึ่งเดียว
โอเคยอดเยี่ยมฉันว่าโดนปลาฉลามกินตั้งแต่
โอ้โนผมลืม
phase แรกแล้วล่ะแล้วดูพี่ไม้ดิ
ว้า
นายอยู่ข้างบนแบบนั้นโอ้โห
มันชิว
เลือดตกหัวนะ
ฉันเห็นชะตากรรมและชะตากรรมที่สวยงามฉันว่าเราเกยตื้นเราก็ไปอยู่กับพวกนี้ปะฉันจะไปอยู่กับลูฟี่แล้วนะ
เฮ้ยเราไปหาลูฟี่ดีกว่า
ฉันไปละ ลูฟี่ ขอฉันอยู่กับนายด้วยนะฉันไม่อยากไปเรือลำนั้นน่ะ ลูฟี่ ลูฟี่มาอยู่กับฉันได้เลย
งั้นนายไปเลย
bye bye
โอ้
โอ้ต้องเก็บดีๆแล้วนี่
แต่มาเฟียฟันน้ำนม ฉันขอทำร้ายนายหน่อยแล้วกันมาเฟียวีลแชร์ เอ๊ะ เฮ้ยแล้วดูฟันปลอมฉันดิฟันปลอมเอ้ย
อ้อ
นี่สัญลักษณ์ของมาเฟียฟันปลอมมันจำเป็นจะต้องมีฟันปลอมที่ผุดออกมานะ